สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ แล้วก็สวัสดีวันนวราตรีวันแรกนะคะ ทางนี้ทางคณะหยุดนะ ก็ไม่มีเรียนก็เลยว่าจะไปร่วมพิธีนะคะ นวราตรีที่วัดพระแม่ลักษมีที่ปูเน่นะคะ อันนี้ก็จัดองค์ทรงเครื่องนะคะ เอ่อ ทาครีมบำรุงเนาะ แล้วก็โปะแป้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำพิธีบูชาไฟเนาะ มันก็จะแบบร้อนๆนิดนึงก็โปะไปเลยค่ะ โปะไปเท่าที่โปะได้เนาะ แล้วก็เราก็มาจัดแจงแต่งทรงคิ้วของเรานะคะ ที่มันไม่เป็นทรงให้มันเป็นทรงให้มัน เอ่อ <laughs> ให้มันเข้ารูปเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็คือ เออ ก็พยายามแต่งเท่าที่แต่งได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาปัดแก้มนิดนึง ไม่ให้หน้ามันดูซีดจนเกินไปนะคะ ให้อมชมพูชมพูนิดนึงเนาะ ก็ปัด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 ไป แล้วต่อมานะคะ ก็เติมลิปนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นแล็บ เอ่อ ขอไป เป็นลิป เป็นแล็บ <laughs> เป็นลิปของอินเดียนะคะ ซึ่งแบบว่า เฮ้ย มันแบบ มันตรงกับสีปากมาก ชอบมาก แล้วก็คือติดทนนานมากนะคะ เออ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ก็เกลี่ยๆไปเนาะ ให้ดูแบบ เออ คนหัดแต่งหน้าเนาะ <laughs> หลังจากแต่งหน้าเสร็จนะคะ เราก็มาจัดกระเป๋าของเราเนาะ ก็จะไม่มีอะไร มันก็จะมีแบบเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ power bank นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นไพ่การ์ดที่พี่เฟิร์นฝากไว้นะคะ เราก็จะเอาไปทำพิธีด้วย แล้วหลังจากนั้นก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาดมนะคะ ยาดมเท่านั้นที่ทำให้คุณมีชีวิตอยู่รอดในอินเดียนะคะ แล้วก็มีเอ่อพกทิชชู่เปียกไปด้วยนิดนึงนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ finish look ของเราวันนี้นะคะ พร้อมแล้วไปเลย นี่ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ ถ่ายมาให้ดูเป็นซอยเล็กๆนะคะ ที่ทางระหว่างไปบ้านพี่เฟิร์นเนาะ หลังจากนั้นก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดบ้านพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็ book รถกันไปสองคนพี่น้องก็คือ พี่ก็คุยโทรศัพท์ธุรกิจอยู่นะคะ แล้วก็ทิ้งน้องไว้เลย <laughs> อันนี้จะเป็นระหว่างทางนะคะ ที่กำลังจะเดินทางไปวัดพระแม่เนาะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เสียงแตรไม่ขาดสายเลยนะคะ เราจะได้ยินเสียงตลอดเวลา แล้วก็ในที่สุดก็มาถึงนะคะ อันนี้เป็นการตกแต่งภายนอกเนาะ ก็ดูสวยนะคะ อลังการตาดีมาก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ ก็ตกแต่งสวยหรูหราสม สมมงมากนะคะ นี่ผู้คนก็มากหน้าหลายตาเนาะมา แล้วก็นี่ก็คือเป็นภาพพิธีก่อนที่จะเริ่มพิธีบูชาไฟนะคะ ก็จะมีการถวายดอกไม้นะคะ แล้วก็ถวายของแด่พระแม่เนาะ อันนี้นะคะ พราหมณ์ก็เขาก็กำลังจัดเตรียมสถานที่เนาะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เฟิร์นด้วย ช่วงที่ทำนะคะ ก็ร้อนมากเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ต้องทำยังไง ก็เก้ๆกังๆเนาะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ แล้วก็พี่เฟิร์นบอกว่าเออให้เอาเอ่อพืชพันธุ์นะคะ โยน เราก็ไม่รู้ว่าใช้มือไหนเนาะ เราก็ใช้มือซ้าย เพราะมันถาดมันอยู่ใกล้นะคะ แล้วก็พราหมณ์ก็บอกว่าเออ มันต้องใช้มือขวานะอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ อืมร้อนมากนะคะ เปลวไฟลุกโชติโชติช่วง แต่ก็ยิ้มสู้ค่ะ ยิ้มสู้มา อันนี้ก็เสร็จพิธีเนาะ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะ ก็เรากับพี่เฟิร์นนะคะ ก็ไปที่โรงอาหารเนาะ ไปทานอาหารเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็จะมีเป็นเอ่อของหวานเนาะ แล้วก็จะมีเป็นกระเจี๊ยบผัด แล้วก็จะมีแกงมันฝรั่งนะคะ ก็จะมีเอ่อจาปาตีนะ ก็คือหรือแผ่นโรตีที่เรารู้จักกันเนาะ แล้วก็ข้าวก็อร่อยนะคะ แม่ครัวก็คือ service ดีมาก ถามตลอดเวลาว่าเออเป็นยังไงบ้างรสชาติอร่อยไหม ถ้าไม่ได้ถ้าไม่พอก็ขอเพิ่มเนาะ แล้วก็แบบอุ๊ยดี อันนี้ก็เป็นการแสดงเต้นนะคะ ต่อหน้าองค์พระแม่นะคะ เป็นการเต้นเฉพาะของรัฐมหาราชทานะคะ ก็จะมีความแข็งแรงอ่อนช้อยรวมในตัวนะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ การเอ่อบูชาพระแม่เนาะ เดี๋ยวติดแฮชแท็กพี่เฟิร์นไว้ให้นะคะ อย่างนี้ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ